ตอนที่สามร้อยสามสิบสองตกลงกันแล้วว่าจะเป็นสถานที่ของเราสองคนไม่ใช่หรือ โอ๊ยฟังจากเสียงแล้วก็คงจะมีใครอยู่นอกกำแพงและโดนลูกหลงเข้าให้ เจ้าหนูน้อยและเสี่ยวร่างหันมามองหน้ากันก่อนจะรีบเดินไปเปิดประตูทันใดนั้นเจ้าหนูน้อยก็พยายามปกปิดความผิดของตนด้วยรอยยิ้มอันโง่เขลาว่าที่พี่เขยใหญ่ท่านกลับมาแล้วหรือหิมะตกถนนลื่นเดินลำบากเลยใช่หรือไม่กินข้าวเช้ามาหรือยังเกี๊ยวของเทศกาลฤดูหนาวเมื่อวานนี้พี่ใหญ่เก็บไว้ให้ท่านด้วยล่ะอีกประเดี๋ยวท่านก็ได้กิน เผิงยูเหยียนปัดหิมะบนเสื้อคลุมแล้วให้คนรับใช้ที่ขับรถม้ามาส่งกลับบ้านตระกูลเผิงไปพอได้ยินว่าเมื่อวานตนไม่อยู่ทว่าคู่มั่นก็ยังคิดถึงกันใบหน้าของเขาก็เปื้อนยิ้มทันทีไฉนเลยจะยังอยากหาตัวคนปาหิมะใส่อีก บุตรสาวคนโตตระกูลหลินได้ยินเสียงของเขาจึงเดินออกมาจากครัวพร้อมรอยยิ้มเขินอายท่านเข้ามาทำตัวให้อุ่นในห้องต้าหวาก่อนเถิดประเดี๋ยวข้าจะต้มน้ำแกงอุ่นๆให้ท่านกิน เผิงยูเหยียนยิ้มอย่างโง่งมกว่าเดิมนอกจากพยักหน้าแล้วพูดว่าได้ได้ก็ไม่ทำอะไรอีกบุตรสาวคนโตตระกูลหลินก็ก้มหน้าและยิ้มหน้าบานเช่นกันคนอื่นบอกว่าเขาซื่อบื้อแต่นางชอบที่เขาเป็นแบบนี้เพราะคนซื่อมักไร้เล่ห์เหลี่ยม ลู่เหวินจวินเดินเข้ามาจากข้างนอกพลางถูมือไปมาโอ๊ยหนาวหนาวมาก โชคดีที่เขาให้ชิงเฟิงอยู่ต่อด้วยกันไม่อย่างนั้นตอนที่ต้องลุกขึ้นมาเติมไฟเตียงเตาตอนกลางดึกคุณชายผู้ก่อไฟไม่เป็นอย่างตนจะต้องแข็งตายแน่นอน ขณะมองซากกวางที่แขวนอยู่ใต้ชายคาดวงตาของเขาก็เปล่งประกายและพูดกับหลินเว่ยเว่ยว่าหลินกูเหนียงนี่ท่านขึ้นเขาไปล่ามาหรือเช้าเช่นนี้คงไม่ได้ขึ้นเขาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางใช่หรือไม่ หลินเว่ยเว่ยกล่าวพร้อมรอยยิ้มข้าไม่ได้ขึ้นเขาหรอกเช้านี้พอเปิดประตูหลังบ้านก็เห็นกวางตัวนี้แล้วนี่เรียกว่าเปิดประตูมาก็พบเรื่องประหลาดใจใช่หรือไม่ จริงหรือมีเรื่องดีถึงเพียงนี้เชียวหรือลู่เหวินจวินคิดว่าเรื่องนี้น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างยิ่ง เจ้าหนูน้อยหัวเราะคิกคักมีสิ่งใดให้ประหลาดใจบ้านเราเก็บซากสัตว์เหล่านี้ได้บ่อยจะตายบางครั้งเป็นกวางแดงบางครั้งเป็นเก้งแม้แต่กวางมูสหนักหลายร้อยชั่งก็ยังเคยเก็บได้ พวกเด็กๆมักจะพูดความจริงและเจ้าหนูน้อยก็ไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะที่ชอบโกหกไปทั่วพอลู่เหวินจวินได้ยินเช่นนั้นดวงตาก็เปล่งประกายกว่าเดิมเมื่อใดจะพาข้าไปเก็บสักตัวบ้าง เจ้าหนูน้อยกล่าวด้วยน้ำเสียงเสียดายเล็กน้อยพี่รองเพิ่งเก็บมาได้ตัวหนึ่งหากคิดจะเก็บใหม่ก็คงต้องรออีกประมาณสิบวันหรือไม่ก็ครึ่งเดือนอีกไม่กี่วันนี้คุณชายลู่ก็จะกลับเมืองหลวงแล้วไม่ใช่หรือ ลู่เหวินจวินมีอาการไม่ต่างจากมะเขือยาวที่เหี่ยวเฉาใช่อย่างมากสุดเขาก็อยู่ที่เขตเริ่นอันได้อีกแค่สองสามวันเพราะต้องขนสินค้ากลับเมืองหลวงแล้ว เจ้าหนูน้อยจึงพูดปลอบใจเขาว่าไม่เป็นไรประเดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จแล้วก็ดูว่าพี่รองมีเวลาว่างหรือเปล่าเราให้นางพาขึ้นเขาไปดักกระต่ายหิมะสโหนชูหิมะตกลงมาแล้วกระต่ายหิมะจะจับได้ง่ายหน่อยถ้าโชคดีหลักก็คุณชายลู่สามารถลงมือทำกับดักจับได้เอง จากนั้นนำกลับไปทำถุงมือให้ท่านแม่ของท่าน นางจะต้องดีใจมากแน่ ใช่เขายังไม่เคยขึ้นเขาไปล่าสัตว์ในวันที่หิมะตกมาก่อน ทันใดนั้นแววตาของลู่เหวินจวินก็เหมือนลูกสุนัขเขาหันไปกระพริบตาปริบๆพลางมองหลินเว่ยเว่ยหลินกูเหนียง เช่นนั้นก็ได้ข้ารับปากบัณฑิตน้อยว่าจะพาเขาขึ้นไปเหยียบย่ำหิมะพลางชมดอกเหมยบนเขาพอดีเช่นนั้นก็ไปด้วยกันเลยหลินเว่ยเว่ยไม่อยากให้แขกที่เดินทางมาไกลต้องผิดหวัง นางจึงตกปากรับคำทันที แววตาของเจียงโม่หานเต็มไปด้วยไฟโทสะตกลงกันแล้วว่าจะเป็นสถานที่ของเราสองคนไม่ใช่หรือเจ้าถามข้าหรือยังจู่ๆก็ชวนคนหน้าขัดเคืองลูกตาไปด้วยค่าอารมณ์เสีย อาหารเช้าคือเกี๊ยวที่เหลือจากเมื่อวานพวกมันถูกนำมาทำเป็นเจียวจือโดยมีการเทไข่ลงไปทอดด้วยพวกเด็กๆรวมถึงเผิงหยูเหยียนที่เพิ่งกลับมาก็มีคนมากกว่าห้าคนแล้วพวกเด็กวัยกำลังโตย่อมกินได้มากกว่าผู้ใหญ่จึงเป็นธรรมดาที่ปริมาณอาหารจะมีจำนวนมากเมื่อรวมกับหลินเว่ยเว่ยที่กินเก่งเหมือนผู้ชายทุกคนจึงต้องขอบคุณที่บ้านตระกูลหลินมีกระทะใบใหญ่ไม่อย่างนั้นต้องทำอาหารเช้ากันหลายชั่วยามเป็นแน่ หลังกินอาหารเช้าแสนอร่อยเสร็จแล้วลู่เหวินจวินและเจ้าหนูน้อยก็ใช้ดวงตาเปล่งประกายราวกับดวงดาวระยิบระยับจับจ้องไปที่หลินเว่ยเว่ยเจ้าดำก็เข้าร่วมด้วยมันนั่งอยู่ข้างเท้าของคนทั้งสองแล้วเงยหน้าจ้องนายหญิงด้วยความตื่นเต้นมีของอร่อยให้อีกแล้วใช่หรือไม่ หลินเว่ยเว่ยเดินไปสวมเสื้อคลุมแล้วพูดกับทั้งสองว่าใส่เสื้อผ้าให้หนาหน่อยเราจะขึ้นเขากันแล้ว เย่ขึ้นเขาจับกระต่ายหิมะขึ้นเขาจับกระต่ายหิมะเจ้าหนูน้อยตะโกนเสียงดังจนหิมะหล่นมาจากกิ่งไม้ ส่วนเจียงโม่หานก็ถือขาตั้งสำหรับวาดภาพกระดาษและพู่กันเพื่อขึ้นไปตามหาแรงบันดาลใจบนภูเขาหลินจือเหยียนและเผิงหยูเหยียนก็อยากตามไปด้วยแต่พอนึกถึงการบ้านอันหนักหน่วงและการสอบในฤดูใบไม้ผลินี้แล้วพวกเขาก็ได้แต่ตัดใจ หลินเว่ยเว่ยและเจียงโม่หานเดินอยู่ด้านหน้าตามด้วยลู่เหวินจวินและชิงเฟิงเดินตามหลังด้านหลังสุดเป็นเจ้าหนูน้อยและเจ้าดำที่กระโดดโลดเต้นไปมาอย่างสนุกสนาน พอเดินมาถึงหน้าหมู่บ้านพวกนางก็บังเอิญเจอกับพรานหวังและบุตรชายสังเกตจากการเตรียมอาวุธและอุปกรณ์อันครบครันแล้วก็น่าจะขึ้นเขาไปจับกระต่ายเช่นกันพอหิมะตกแล้วกระต่ายป่าจะเคลื่อนไหวในหิมะไม่สะดวก ดังนั้นจึงสามารถจับตัวได้ง่าย ขณะมองเจ้าดำที่ตัวเล็กจนแทบถูกหิมะกลบพรานหวังก็หัวเราะขึ้นมานางหนูรองเจ้าขึ้นเขาก็เอาสุนัขล่าเนื้อไปด้วยหรือนี่เป็นตัวเดียวในหมู่บ้านเราเลยนะ เจ้าหนูน้อยหันไปมองเจ้าดำที่กำลังเดินอย่างยากลำบากในหิมะก่อนจะย่อตัวไปอุ้มมันขึ้นมาแล้วหัวเราะเช่นกันรอให้เจ้าดำโตขึ้นมันจะต้องเป็นนักล่าที่เก่งกาจแน่นพอถึงเวลานั้นพี่รองก็จะไม่ต้องขึ้นเขาเองเพราะมีเจ้าดำอยู่เราจะไม่ขาดแคลนสัตว์ป่าให้กินอีกต่อไป เนื่องจากพ่อของเจ้าดำเป็นจ่าฝูงหมาป่า ดังนั้นพ่อเป็นพยัคฆ์ลูกย่อมไม่ไม่มีทางเป็นหมาบ้านทั่วไปมันจะต้องเติบโตเป็นนักล่าแห่งพงไพรแน่นอนเจ้าหนูน้อยลูบศีรษะเจ้าดำเจ้าดำก็เลียมือของเขาทว่าปุ่มบนลิ้นของมันทำให้เขารู้สึกคันแทนหน้าหมู่บ้านจึงมีเสียงหัวเราะของเด็กน้อยดังก้องไปทั่ว พอมาถึงทางแยกบนเขาแล้วพวกหลินเว่ยเว่ยและพรานหวังสองพ่อลูกก็แยกทางกันภูเขาที่อยู่โดยรอบนี้หลินเว่ยเว่ยแทบคุ้นเคยทั้งหมดแล้วนางรู้ว่าภูเขาลูกไหนมีหุบเขาซ่อนอยู่เพราะที่นั่นจะมีกระต่ายอยู่เยอะแต่ที่สำคัญคือทางนั้นมีต้นดอกเหมยอยู่หลายต้นไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะบานหรือยัง กว่าจะมาถึงหุบเขาก็ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วยามแล้วคนที่ไม่ได้เรื่องที่สุดคือลู่เหวินจวินเพราะเขากลายเป็นตัวถ่วงของกลุ่มแม้แต่เจ้าหนูน้อยเขาก็ยังสู้ไม่ได้ ลู่เหวินจวินคิดในใจว่าหากเขามีพี่สาวมาด้วยและต้องคอยช่วยดึงนางเป็นครั้งคราวเขายังจะเป็นคนช้าที่สุดของกลุ่มอีกหรือไม่ ตอนกลางวันกระต่ายหิมะจะออกมาเคลื่อนไหวน้อยมากหลินเว่ยเว่ยจึงตัดสินใจใช้วิธีรมควันเพื่อจู่โจมโพรงกระต่ายหิมะโดยตรงผ่านไปไม่นานพวกนางก็เจอขุยดินที่หันหน้าไปทางแสงแดดหรือเจอโพรงกระต่ายแล้วนั่นเอง หลินเว่ยเว่ยถอนหญ้าแห้งมาสองสามต้นแล้วหันไปพูดกับเจ้าหนูน้อยลู่เหวินจวินและชิงเฟิงว่ากระต่ายเจ้าเล่ห์หนักมันต้องไม่ทำโพรงไว้แค่โพรงเดียวแน่นอนอีกประเดี๋ยวพอข้ารมควันเข้าไปแล้วทุกคนต้องจับตาดูดีๆว่าตรงไหนมีควันออกมาบ้างแล้วก็ไปอุดรูตรงนั้นไว้ เข้าใจขอรับเจ้าหนูน้อยหยืดตั้งและขานรับเป็นคนแรกส่วนลู่เหวินจวินกับชิงเฟิงก็พยักหน้าตาม หญ้าแห้งที่เปียกชุ่มไปด้วยหิมะพอจุดไฟแล้วจึงสร้างควันได้จำนวนมากหลินเว่ยเว่ยเปิดโพรงกระต่ายออกเล็กน้อยจากนั้นก็ยัดหญ้าแห้งเข้าไปและยังใช้กระสอบในมือพัดไปที่โพรงนั้นแรงๆทางนี้มีควันออกมาเจ้าหนูน้อยรีบหยิบก้อนหินก้อนดินและหญ้าอีกสองสามต้นมาปิดปากโพรงอย่างแน่นหนาลู่เหวินจวินและชิงเฟิงก็พบอีกโพรงเหมือนกันจึงหาของมาปิดเอาไว้อย่างรวดเร็ว